ให้พระนี่อยู่ป่าช้าเพื่อหยัง ให้พิจารณาสักศพ ให้พิจารณาศพ ให้อยู่เป็นหมู่อันกับศพทั้งหลายแลนั่นเขาเอิ้นว่าเยี่ยมป่าช้า ต่อไปเฮาก็สิตายเป็นขี้ดินเนี่ยเป็นกระดูกแกกแซกกระดูกก็เป็นธาตุดินตัวนั่นล่ะ เออเพิ่นให้มาพิจารณาเบิ่ง ให้เบิ่งเพื่อหยังบ่ให้ประมาท เออบางองค์พระบางองค์มักผู้สาวบ่เจ้า ไปบิณฑบาตกะคือบ้านเฮานี่ล่ะ คนหาผัวบ่ได้ก็จอบเอาผัวพระ เออ พระหล่อๆเนี่ยก็นิมนต์เนี่ยขน้อย พระสิ้นบ่ใส่ไม่ใหญ่ใส่กางเกงขาสั้น ว่าแต่นั่งลงมันก็ขึ้นมาหอดพี่ พระก็เบิ่งแต่บาทมันพะล่วงไปใส่ขาผุดบาท อุ้ย มาหอดวัดแล้วหลวงพ่อครับผมอยู่บ่ได้ครับ สุดท้ายเลยครับผมอยากได้บ่ได้ โอ้ยบักลาสิซึกไปหยังเน่นเอ้ยสิซึกไปเป็นขี้ขาเขานั่นบ่พี่ขาก็โสตายครับมันจังไหนมันธรรมชาติเรียกร้องปะ มันอยู่บ่ได้ จะว่าพระปฏิบัติบานนี้ทุกบ่ลูกลาบานนี้อยากได้เมียทุกบ่ ทุกแม่นบ่คือโตมักผู้สาวแม่นบ่ บ่แต่ผู้สาวบ่โทรศัพท์มาเซ็งแท้คือบ่โทรมาว่าคุยหาผู้ใดมา โทรมาตั้งหลายเทื่อเป็นหยังบ่รับ บ่ไปแต่อยู่ พระคือกัน หนหวยตัวแม่ใหญ่ เอาคัดว่าซั่นนั่นผู้ใดแน่ไผสิท่านผัวบวชแน่ มีอยู่บ่ไผสิท่านผัวบวชคือหลวงปู่นี่มีบ่ บ่มีดอก จะว่าไผก็สร้างอยากได้เมียเบิด พระก็อยากได้ แต่ว่าบ่เฮ็ดน้ำมัน เออ บ่แม่นพระบ่อยากสึกเด้คืออาตมานี่อยากสึกคู่มือ เห็นผู้สาวงามๆมักบ่มัก <laughs> เว้าซื่อๆจังซี่แล้ว เพราะว่าหยังอาตมาบ่เป็นพระอรหันต์ หันอยู่มันหันซ้ายหันขวา <laughs> มานี่เน่น พี่หลวงปู่นั่งอยู่ใต้พี่ มาเอาเก้าอี้มานั่งข้างหลวงปู่พี่ สิมาซองมือหนาเฮากูนั่งนี้จะบอก เอา เว้าบ่คือหมู่ ปกลกเปกเล็กไปสลายใหญ่ ผู้ลางคนก็ว่าอยู่ดอกนี่บ่พระมาเทศ เทศแน่นี่สบ่ <laughs> เทศตัวสิบ่เทศให้คนเหงานอนบ่บ่เทศหัวบ่เด้อ <laughs> พวกซุ่มนี่มันลูกหนีเลยแหละว่าจะมาเทศ วันนี้อาตมาภาคมีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนา <laughs> ตับไปเงียวมันว่าหลุดนั่นเด้อ <laughs> อย่าบ่เทศเด้อจังสิ อืม จังว่าพระบวชเข้ามาเพิ่นอยู่ป่าช้า ทุกข์ ความทุกข์ในใจนี่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด โอ้ยผู้ใดบ่บวชบ่ฮู้ดอก เข้าใจว่าแต่พระสบาย แต่ว่าพระองค์ใดบ้านี่สู่ทุกข์ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพิจารณาอยู่จังสันคู่มือคู่มือเห็นชัดเจนบารมีเพิ่นหลายได้บาดนี่ เอาพวกหมู่เฮาซ้อมเบิ่งติล่ะไล่มาแต่พุ่นเลยแต่กุกแต่กูพุ่นเลยพุ่นแต่หลวงปู่โตแต่พระพุทธเจ้าไล่มาเลยพระอรหันต์เจ้าแต่ละพระองค์จนหลวงปู่มั่นหลวงปู่ซ่าหลวงปู่เทศหลวงตามหาบัวหลวงปู่สิงห์เฮาจังซี่คือกัน สู่ทุกข์มาวสัน แต่ว่าเห็นทุกข์ชัดเจนบาด ทุกข์บ่ได้เกิดอยู่ไสเกิดอยู่ใจเจ้าของบาด ดับได้อยู่ไสบาด แต่ว่าพวกหมู่เฮามันบ่เห็นทุกข์มันหนี นักเรียนคือกัน เออเป็นหยังจึงเฮียนบ่เก่ง สมาธิสั้น เป็นหยังจึงเฮียนบ่เก่งขี้หนหวย เป็นหยังจึงเฮียนบ่เก่ง เบื่อไว เออบ้านนี้พระเบื่อบ่ล่ะลูกว่าหลวงพ่อถาม ที่เข้าใจว่าพระบ่เบื่อบ่เบื่อคือกัน อาการของจิตคือกันกับพวกหมู่เจ้าคืออาการเซ็งว้าเหวเงียบเหงาวังเวงวิเวโบกเวกคือกัน เออแต่ว่าพระพิจารณาแล้วสิ่งเหล่านี้จรเขามาเหตุให้ทุกข์บ่เศร้า จะว่าคนทั้งหลายเนี่ยเวลามีทุกข์ขึ้นมาไม่ใหญ่เนื่องจากหยังเนื่องจากเขาบ่ได้ศึกษาพุทธศาสนาโดยท่องแท้ ถ้าผู้ใดศึกษาพระพุทธศาสนาโดยท่องแท้แล้วรับรองเลยบ้านเฮาอยู่สำบาย ศีลมันก็บ่มี เมืองแต่นักการเมืองไปหยังบาด ว่าแต่ว่าซอยศาสตร์ซอยศาสตร์กินศาสตร์คักๆเลยติละ เอ้แต่ว่าลูกเต้าเล่าหลานทั้งสี่คือกันบาดนี้ถ้าผู้ใดอย่างเฮียนหนังสือเก่งก็ลองนั่งสมาธิเบิ่งติละ ที่มันเฮียนบ่เก่งเพราะหยังมันสมาธิสั้น เหตุที่เหตุให้นักเรียนสมาธิสั้นเพราะหยังเพราะโทรทัศน์ เพราะหยังเพราะโทรศัพท์ นักวิทยาศาสตร์เขาเว้าเลยคู่มือนี่ก็เว้าเด็กเล็กตั้งแต่หนึ่งปีถึงสามปีถ้าลูกคนใดดูโทรทัศน์ตั้งแต่เด็กเด็กคนนั้นจะเป็นคนสมาธิสั้น สามปีจังให้เบิ่งโทรทัศน์ อาจารย์สอนมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วได้ลูกชายผู้เดียว เราบ่ให้ลูกชายเราเบิ่งโทรทัศน์เลยตั้งแต่ หน่อยมาจนฮอดหาหกปีแล้วบ่ให้เบิ่งเกมก็บ่ให้เล่น เราสิสอนลูกเราเฮียนเล่นอื่นแนวอื่นผุ่นวาดรูป ต่อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านผุ่น เอาไปเอามาพอลูกชายได้สิบสี่สิบห้าปีลูกลองเล่นเกมดูสิ ลูกชายไปเล่นแม่มันของเด็กเล่นมันมันไม่สนุกตรงไหนเลยแม่ สอบเข้ามหาลัยธรรมศาสตร์ได้อันดับหนึ่ง นั่น ซุ่มมูนี่มันเฮียนบ่เก่งเพราะว่าหยัง มันเบิ่งโทรทัศน์มาแต่น้อย จะว่ามันเรียนวิไลอาชีพเลย <laughs> อย่าเครียดให้หลวงพ่อเด้ ก็เป็นจริงอย่างนั้นนี่ ถ้าเจ้าเฮียนเก่งเจ้าก็พุ่นแล้ว ในร้อยเจ้าปลอพุที แค่ก็เรื่องนี้ก็บ่เป็นอย่าง เราเรียนอะไรก็ตาม แต่ให้มีสมาธิ เรียนอะไรก็ตามรักวิชานั้นพอใจในวิชานั้น ทำความเข้าใจในวิชานั้นให้ได้สนะคือกันลูก เอออย่าไปดูถูกเจ้าของ แต่มันสำคัญนี่มันเฮียนบ่เก่งเพราะหยัง เพราะคู่มือนี่ โทรทัศน์เอ่ยโทรศัพท์เอ่ยมีเกือบหมดคู่คนนั่งอยู่นี่ แม่นบ่ล่ะ ถามเบิ่งล่ะมีผู้สาวบ่ทุกคนบ่ล่ะ เฮ้อ มีแน่บ่ทุกคนอยู่ครับ มันมีก็เซ็งกันเนอะ จะว่าหมู่บ้านหมู่ก้อนไปเทศให้นักเรียนฟัง อยู่อันศรีสะเกษวันวาเลนไทน์เพิ่น <laughs> เป็นยังไงวันความรักใครบ้างถูกสไลด์ซอกคอว้ายบ่ว่า <laughs> เพิ่นหิวว่าซั่น <laughs> มีแต่สาวนักเรียน เออจะว่าเรื่องนี้เอาผ่านไป จะว่าหลวงปู่เพิ่นสู่ สู่ทุกข์ ที่หลวงพ่อเว้าเว้าได้ตัวนี้เพราะหยังเพราะหลวงพ่อก็สู่ทุกข์มาคือกัน หลวงพ่อบ่อยากบวชจักเม็ด เพราะหยังเพราะว่าหลวงพ่อเป็นนักร้องหาภาษา ฮ้องให้ตะเปมผู้ได้ฟัง มันเป็นธรรมดาเด้อ โอ้ ฮ้องเพลงเจ๊กเจ๊กกะอาปากจงโป่งนะ แต่ว่าบาดนี้ อธิษฐานให้แม่ตัว ฮักแม่แห้งหลาย เออแม่ย่างบ่ได้กำเล่าหักขกบหักขเขียด แม่ย่างบ่ได้ อาตมาเลยอธิษฐานสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริง ให้แม่ผู้ขาย่างได้ ให้พ่อผู้ขาเศร้า ถ้าแม่ผู้ขาย่างได้ผู้ขาสิบวชอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรดอก ให้แม่ดอกเดือนหนึ่งเว้าเล่นๆได้ไม่ใหญ่ ปักธูปเก้าดอก อธิษฐานให้แม่ว่าสิบวชเดือนเดียว